กำลังมา พี่น้องจ้ามื้อนี้มาเลี้ยงควายกับไอ้อ้วนควายดอนจ้ามาละทางอ้วนควายดอนอยู่นี่ล่ะจ้าพี่น้องกลางทางบ้านหนองนี่ล่ะ <laughs> เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังย่านรถ เพราะว่าจ้า ควายสองตัวกำลังมา เฮาสิไปลัดทางควายบ่ได้เดี๋ยว พ่อไปอยู่ทางพุ่นพ่อไปอยู่ทางพุ่น จ้าควายกำลังสิย่างไปพุ่น มื้อนี้เป็นคิวของไอ้ทิ้งจ้าหรือว่าบ่าวทิ้งจะมาเลี้ยงควายจ้ะมื้อเนี่ย ส่วนไอ้อ้วน น่าจะเลี้ยงควายอยู่ฝั่งทางพุ่นจ้า
บรรยากาศเลี้ยงควายอยู่บ้าน
จ้า
ทุกเที่ยเลี้ยงควาย อยู่ตามโคกตามป่าตามทุ่งนามื้อนี้มาข้างบ้าน
จ้า แมน มองนี่ไอ้อ้วนเราเฮ็ดเป็นสนามหญ้าไว้ให้ควายกินนะพี่วัดพระวัด นี่ล่ะจ้ะ ไอ้ทิ้งก็กำลังไล่ควายมา ขึ้นมาจากนา ทางพุ่นแล้วก็สิเอา ไล่มาแล้วก็สิน่าจะนอนน้ำ แล้วก็ไล่เขาคอก อีพอก็ลัดควายทั้งพุ่นเป็นควายเผือกสีชมพูอยู่ทั้งพุ่นล่ะ หาหกตัวอยู่ทั้งพุ่น จ้ะ ทางพี่ก็จะเป็นควายดำมาแล้วหนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าตัวอยู่ทั้งนี้ นี่ละจ้าพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาเป็นยังไงนะจ้าเป็นตาอยู่ตามายามบ่พี่น้องเอ้ยจ้า ก็อยู่กันแบบสบายๆง่ายๆจ้าบรรยากาศชาวทงชาวไร่ชาวนาออกมาแล้วเอาเอาเอา
อิหยัง
มันตื่น <laughs> ตื่นนางใหม่ <laughs> มอเตอร์ไซค์
ก็ห่างหายไปสามสี่มื้อเนาะ
จ้า
บ่ได้มาถ่ายคลิป บ่ได้ถ่ายทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
จ้า เขาก็หยุดไปสามสี่มื้อจ้ะพี่น้อง พอหยุดสามสี่มื้อเราก็เลยอื้อประวัติจ้าเขาไปหาถ่ายคลิปอัน ควายของไอ้อ้วนควายดอนให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะประวัติเนาะ
แม่นอยู่เพราะว่ามันโดนไป
จ้า
รู้สึกว่ามันเป็น ห่างๆเป็นจั่งใดบุ
จ้า ย่านพี่น้องลืม
<laughs> แม่นอยู่
<laughs> เอาควายเข้าคอกไป <laughs> เอาควายเข้าคอกไปจ้ะนะ พอเราเตี๋ย
อันนั้นเป็น
เอ อ
เป็นเจ้าของฟาร์มนี่น่ะ
เตี๋ยขี่มาบางหันเป็นเจ้าของฟาร์ม วันนี้พี่น้องก็จะเห็น หลายๆท่านขี่รถไปขี่รถมา <laughs>
เพราะว่าอยู่รอบบ้าน
จ้ะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังเลิกงาน จ้าเลิกงานแล้วเขาก็ มายืนเลี้ยงควายอยู่แถวนี้ มันก็เป็นธรรมชาติแบบหนึ่งเนาะพระวัดเนาะ นั่นเห็นบ่ ควายด่อนเริ่มมาแล้ว จ้า เริ่มมาแล้ว แต่ก่อนนี่ไอ้อ้วนแล้วก็เลี้ยงควายแบบธรรมดาธรรมดานะพ่อวัดเนาะ จ้ะเลี้ยงควายธรรมดาทับธรรมดา พ่อโอดก็เลี้ยงแล้วก็ทับ ควายธรรมดาควายบ้านๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อโอดก็โอ้ เพิ่นน่ะทับแต่ละตัวนี่มีแต่ตัวดังๆ
ก็แทบแทบทุกคอก
<laughs> จ้า
ที่บ่ว่าจะเป็นคนเลี้ยงใหม่คนเลี้ยงเก่า
จ้า
ตอนนี้ก็ ทับแบบเป็นพ่อพันธุ์ดังทั้งนั้น
แม่นจ้ะ เพราะว่าหยังวะติเพราะว่าเพิ่นเห็นความเป็นไปได้ของโครงสร้างควายเนาะถ้าเขาได้พ่อพันธุ์ดังๆได้แม่งามๆลูกออกมาส่วนมากก็สิงามคือพ่อจังซี้นะเนาะพ่อวัดเนาะ
เพิ่นก็คิดเห็นความเป็นไปได้ที่ให้เกิด รายได้ขึ้นมาโดยการพัฒนาพันธุ์ควาย
จ้ะ
พัฒนาเรื่องอย่างว่าเรื่องโครงสร้างเรื่องความใหญ่เรื่องมวลเนื้อเรื่องปริมาณเนื้อ
จ้ะ
ให้ได้ปริมาณหลายๆแล้วก็สามารถที่จะ ขายได้เงินได้ทอง
จ้ะ
หรือบางเทื่อก็ เป็นการพัฒนาควายเพื่อที่ยกระดับคอกควายเจ้าของเป็น ควายสวยงามในโอกาสข้างหน้า
แม่น เป็นควายสายพัฒนาเนาะพ่อวัดเนาะจ้ะ รู้สึกว่า มีความสุขนะพี่น้อง <laughs> มีความสุขอย่างว่าติหลังเลิกงานมา พี่แลมมี่ก็พาพ่อวัดมาผ่อนคลายโดยการนี่แหละมาเลี้ยงควายกับไอ้อ้วนควายดอนกับน้องอุ้ยแน่แล้วก็กับพ่อโอดแม่กองแนงสินะเจ้าของบ่มีควายนำเพิ่นดอกแต่ว่าขอให้ได้มาเห็น เจ้าตัวเล็กๆตัวน้อยๆตัวดำๆตัวดอนๆเสียย่างกินหญ้ากินหยังใส่มันก็มีความสุขเลยพี่น้องจ้ะ
คนมาควาย
แม่นเพราะว่าคนมาควายถึงแม้ว่าเฮาสิบ่มีโอกาสได้เลี้ยงควายเพราะว่าหนึ่งเฮาก็มีอาชีพที่เฮาจะทำเนาะ สองเฮาก็ต้องมีบุพการีที่ต้องดูแลจังซี่นะจ้ะก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่บ่บ่มีเวลาที่จะเลี้ยง อีกอย่างหนึ่งถ้าเฮาเลี้ยงแล้ว เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิดูแลเขาได้ดีบ่จังซี่นะพี่น้องจริงๆแล้วพี่แลมมี่ก็ ก็อยากเลี้ยงควายอยู่ก็เคยคุยกับพ่อวัดว่าพ่อวัดขอเฮ็ดคอกควายไว้ก่อนบ่ <laughs> อยากเลี้ยงควายหลายแล้วจังซี่นะ อยากเอาควายมาใส่คอกเจ้าของแล้วก็อยากเลี้ยงแล้วก็อยากเล่นนำควายจังซี่นะพี่น้องรู้สึกว่าฮักแล้วก็ผูกพันแหมจ้ะ เพราะว่าการที่เฮา ได้มาอยู่กับควายน้อยจังซี้หรือว่าควายใหญ่ๆควายดำๆควายสีชมพูจังซี้พี่แลมมี่รู้สึกว่ามันมีความสุขแหมพี่น้องรู้สึกคือกันบ่จ้ะ รู้สึกคือพี่แลมมี่บ่เวลาได้อยู่กับควายอยู่กับธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี้มันรู้สึกว่าอืมมันรู้สึกว่าผ่อนคลายจังซี้แหม เวลาเฮาไปเครียดๆกับงานมาอยู่กับหน้าจอคอมอยู่กับสมุดปากกาดินสออีหยังจังซี้มันสิปวดหัวพี่น้อง พี่น้องไปหลายๆท่านเคยเฮ็ดงานพี่น้องก็สิรู้จักอยู่ดอกเวลาเฮาไปพบปะกับหลายๆคนเวลาเฮาไปติดต่องานจังซี้บางเทื่อมันก็ต้องมีการแก้ไขงานการหยังจังซี้โอ๊ยปวดหัว อยู่กับควายนี่บ่ได้มีการแก้ไขอิหยัง <laughs> เอ้าควายบ่กินหญ้าก็จูงไปกินหม่องใหม่ก็ได้อืม แม่นบ่ นั่นว่าเราก็ไปฝั่งนึงอันนี้ก็ไปอีกฝั่งนึงคนละฝั่งบัดเนี่ย ช่วงแรกเนาะสิเว้าสู่ฟังช่วงแรกๆเนาะพี่และมี่กับน้องอุ้ยว่าโอ้ยสิลองพาพี่พน้องไปไทย เบิ่งอันตลาดนัดเบิ่งก่อนนะสันว่ามันสิเป็นจังใดสันว่าเนี่ยก็เลยตัดสินใจพากันไป ตลาดนัดบ้านอ่างศิลา สนามแรก ตอนนั้นนะ ยังบ่มีช่อง YouTube หลายช่องดอกมีประมาณจาก สองสาม ช่องที่พากันไปถ่ายอัน ตลาดนัดให้พี่น้องเบิ่ง ไปเที่แรกพี่น้องเอ้ยไปขอถ่าย ไปขอถ่ายตลาดนัดน้ำเพิ่นเนาะ อันเพิ่นก็บ่อยากให้ถ่ายเด้เพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นไผเนาะ <laughs> เพิ่นก็สิแลกบัตรประชาชนเฮาไว้ก่อนกับของเฮากับของพี่แหลมเพิ่นสิขอแลกไว้ก่อนมันก็สิถ่ายรูปไว้พร้อมจังซี่นะอืมเพื่อหยังว่าติเพื่อ เพิ่นย้านเฮาแบบว่า ไปบิดเป็นมิจฉาชีพหยังประมาณนี้นะเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเออเฮามาถ่ายคลิปเพื่อที่จะส่งเสริมการเลี้ยงควายกับพี่ให้น้องเฮาเบิ่งอยากให้พี่น้องเฮารู้ว่าตอนนี้ตลาดนัดเป็นจังไดแน่ กลไกการตลาดมันเป็นจังไดแน่สินะการซื้องัวซื้อควายเป็นจังไดแน่ราคาเป็นจังไดแน่สินะก็เลยอธิบายให้เพิ่นฟัง พอแต่ถ่ายมาได้ประมาณจากปีสองปีพี่น้องเอ้ยจังค่อย จังค่อยประสบผลสำเร็จหยังว่าติ พี่น้องเฮาให้ความสนใจในตลาดนัดหลาย เวลาเฮาไปถ่ายคลิปนึงเสียพี่น้องก็สิบอกว่าพี่แลมไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่งแน่ตลาดนัดงัวควายสินะแล้วอีกอย่างนึงตลาดเพิ่นก็ รู้สึกว่าเกิดการตื่นโตอย่างหนึ่งพ่อค้าก็มาหลายสองคนซื้อก็มาหลายจังซี่แหมพอเราคน เอฟ ซี ก็ อันตรงดิ่งมาจากกำแพงเพชรนครสวรรค์โคราชลพบุรีจังซี่มีก็มีมาเด้อพี่น้องมาอย่างว่าติอยากมาเบิ่งตลาดนัดบ้านอ่างศิลาบ้านเฮาจังซี่นะอยากมาเห็นแฟนอยากมาเห็นทีมงานเฮาพ้องจังซี่นะ เออมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันก็ดีอะจ้าพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ได้ ส่งเสริมการเลี้ยงควายเนาะอ้าวตอนนี้ก็ควายก็ไปใส่แล้วบัดนี้แตกต่างน้ำมันไปสองทางเนาะเพราะว่า <laughs> ไปทางใด เฮาไปทางนี้แม่นบ่ เฮาจะตามก้นมันไปเนาะ
แม่น
ฟังพุ่นมีดำอยู่ประมาณสี่ตัว นี่นะจ้าพี่น้อง พี่รามี่ก็ จะเฮ็ดไปเรื่อยๆบรรยากาศดีดีเพราะว่าอยากให้มาเบิ่งทางนี้ ถ่ายทางนี้ไปทางนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย ปีกายปีก่อนพี่รามี่ก็ มากลปูอยู่นี่ล่ะจ้ะ ก็สิมี ปู มีหยังสินะก็มากล ผลพอได้จากกันที่ควายมากินหญ้าแล้วก็ขี่ลงไป พอมันถึงฤดูแล้งมันบ่ ฤดูแล้งเนี่ยก็สิเป็นอาหารของ ของคนได้ก็จะมีปูจังซี่นะปูก็อยู่ในมันนี่แหละเฮาก็มาหากลปูกลเขียดจังซี่นะ
มีปูมีบักหอย
มีปูมีบักหอยจังซี่นะจ้ะ ไปแล้ว คน พี่น้องก็ทักทายกันเข้ามานะจ้า พี่แล้วมีก็เว้าผู้เดียวเนาะ น้องอุ้ยก็บ่ได้ไปหาโดนแล้ว <laughs> อีพ่อกับอีแม่สิเข้าบ้านแล้ว
ไปไปไป ไป
<laughs> มื้อนี้บ่แม่นเวียนเรา <laughs> เราสิเข้าบ้านแล้ว <laughs> เพราะว่าจ้า
อ่า
มีหยังเว้าสู่พี่สู่น้องเขาฟังบ่จ้า
ตอนนี้ยังบ่มีจ้ะ
จ้ามีจักหน่อยนะจ้า
มีแต่บรรยากาศให้เบิ่ง
จ้า เพราะว่าทายไปทั้งพุ่นนะจ้า
โอ้ในทิ้ง
แม่นบ่าวทิ้ง น้องของไอ้อ้วนควายดอน มื้อนี้รับหน้าที่เป็นพนักงานเลี้ยงจ้ะ <laughs>
อันนี้ก็เป็นอีกคอกหนึ่งฟังทั้งบ้านหนองลุมพุก
จ้ะ
เห็นบ่ มองควายนอนก็จะมีสามหม่องเดี๋ยวนี้
แม่นจ้ะ จ้ะ
คือตรงนี้กับ สวนหญ้า
แม่น
แล้วก็ที่ บ้านมุ่งแสง
แม่นจ้ะ
สามหม่องสามคอกพี่น้อง
จ้ะบ่รู้ว่าทิ้งเราสิได้ควายไปใส่มาใส่
ก็บ่รู้มันวนไปวนมาอยู่
แม่น
เขาถอยบ่
เราต้องเอาบ่เราต้องเอาควายไปนอนน้ำอยู่แล้ว เห็นบ่ หรือว่าเราสินอนน้ำมันนี่
อาจารย์ยางไปทางนี้
ยังไปทางใด
เนี่ย
เราต้องย่างไปเราก็ให้ควายมาทางนี้
แม่น
อืม
ขอพานในเด้อ ขอพาน
หมาก็เห่าเห่าเด้เพราะว่าเพราะว่าได้ยินเสียงเกิบเพราะว่าดัง พี่น้องจ๋า ควายกลุ่มนี่เป็นหยังคือบ่ตื่นกล้องวะติ เพราะว่าเฮามาถ่ายแล้วดู เราก็เลยกลายเป็นดาราที่แบบว่าต้องมีสร้างกล้องประจำตัวจังซี่นะ
ดาราควาย
เราก็เลยลึงเฮาตัวใดที่อ้วนซื้อมาใหม่จังซี้เพิ่นก็สิบ่ลึงเฮาเด้
เตือนแล้วมาสั่น
เพิ่นก็สิตื่นเพิ่นก็สิแล่น
ลงฟ้าลงไฟไป
แต่ว่าที่ซุ้มอยู่เก่านี่เพิ่นชินแล้วเพิ่นชินหน้ากล้องแล้วจ้ะ เป็นแบบว่าเฮาบ่ต้องไปอั่นคอยอั่นหวกซ้ายแงขวายากจังซี้นะ <laughs> ไปแล้ว พุ่นไอ้ทิ้งแล้วไล่เป็นลงน้ำแล้ว พ่อห้องถามทิ้งรู้ว่าสามตัวสี่ตัวเห็นให้ไล่ไปบ่เนี่ย
ห้องรถ
เจ็บปาก เทียง เทียงไล่ไปบ่เนี่ย ไล่ไปบ่ ได้ยินบ่
บ่รู้
ไป ไปลงน้ำบ่ เอาไปลงน้ำบ่ เตี๋ย เราว่าสี่ตัวนี้มันบ่ไปแม่พ่อ เราเสียวเราเสียวไปแต่ซุ่มนั่น เพราะว่าสี่ตัวนี่บ่ลงสันว่าน่ะ จ้ะ
ถ้าจันเฮาไปพุ่นบ่
ไปใส่
ไปเบิ่งควายนอนน้ำแม่น
ไปเบิ่งควายลงน้ำจ้ะ
ขอผ่านหน่อยนะ
จ้ะผ่านไปแล้วก็เห็นความสวย ควายแม่นางหน่อยก็งามนี่ล่ะเนาะ
พูดไปพูดแล้วไปหนองแล้ว
จ้าพี่น้องจ้าตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าแพงโกลาของไอ้อ้วนควายดอนจ้าตอนนี้หญ้าก็กำลังเขียวจ้ะ
กำลังงาม
กำลังงาม
ไปไปเบิ่งควายหนองน้ำต่อ
จ้า <laughs>
บรรยากาศบ้านหนองลุมพุกยามมื้อแลง อืมข้างหนองน้ำ
น่ะ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเห็นควาย
เอาไปย่างมาทางนี้
นี่เด้ นั่น
เดี๋ยวย่างมาทางเพีย
นั่นเนาะ มันนี่อ้วนไปใส่
บ่เห็นกันจักเที่ย
<laughs> เห็นกันจากเที่ย <laughs> เออนี่เด้ มุมนี่ล่ะที่ไอ้อ้วนพามาเล่นเด้อแก ป้าเป็นตาปลาหลายแท้
หลายอยู่ครับ
เป็นตาจัดงานลอยกระทงนี่เนาะน้ำลายดีไหม อ่านอนน้ำแล้ว
ร่มรื่นดีแท้วะ
ลมลื่นดีอยู่ เดี๋ยวนี้หญ้าให้ควายเฮานี่พอบ่
บ่ บ่พอครับ
ติเราทิ้งให้จังใดบริหารจังใดบัดนี้
ผมก็มีอั่น หม้องนี้ก็จ่งไว้ท่าให้ควายที่มันกำลังสิคลอดครับ ที่เขียวเขียวน่ะ
อืม เขียวๆที่เป็นหญ้าแพงโกลาเนี่ยติ
แม่นครับ
อ๋อ
คันซุมนี้ก็ควายกินย้ายแปลงนำแหน่
เฮาเฮาได้ไล่ขึ้นโคกบ่บัดนี้
บ่ครับ บ่ได้ขึ้นโคก อาศัยวนเอาตามหม้องนี้ครับ
อืม เขาสามหมองนี่แล้วว่าติ
ครับ
แต่มันก็อ้วนดีอยู่เด้ ก็สมบูรณ์ดีอยู่
ก็พอได้กินอยู่
อืม เลี้ยงไปแล้วว่าติ
อยู่นี่มันก็พอมีหญ้ากินอยู่นะครับ
อืม
คันขึ้นโคกมันก็มีแต่เฮ็ดครับ
มันก็มีแต่
มันไกลนำแหมครับ
แม่นมันก็ย่างเมื่อยเฮาเนาะ ซั่วสิฮอดสามโลสี่โล ไปกลับก็แปดโลเก้าโล
แม่น
เผลอๆดีบ่ดีเป็นสิบ
เราไปย่างเลี่ยงนำอีกเดะ
<laughs> แม่นเมื่อยอีก
ครับ
อืม สู้ดีเฮามีหญ้าในพื้นที่เฮาน่ะดีที่สุดเนาะ
ครับ
แล้วนี่ทิ้งปลูกหญ้าอีหยังแหน่บัดนี้
ผมก็ปลูกแต่แพงโกลาครับ แต่ว่าผมหว่านอั่น โมโนโตไว้หั้นประมาณจัก งานหนึ่งนี่ล่ะ บ่ถึงงานดอก ประมาณจักร้อยตารางเมตรนี่ล่ะ
อืมมันขึ้นดีบ่
ขึ้นดีอยู่ครับ กำลังแตกกอ
อืม
ผมว่าสิเอามาขยายพันธุ์เอา
เตี้ย
ครับ มันแพงอะโลละพันพู้น
ป๊าด <laughs> ไปซื้อพันธุ์มาแต่ไสบัดนี้
ไอ้มัน ผมสั่งในเพจอินเทอร์เน็ตแหละครับ
อ๋อ
มันเป็น มันมีชุดทดลองมี มีสามขีด
อืม
สามร้อยเก้าสิบบาท ผมมาหว่านลอง
สามร้อยเก้าสิบบาทว่าติ
ก็เลยเอามาหว่านลองเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่
เขาว่ามันกินแล้วควายมันอ้วนดีติจั่งใด
ครับเพิ่นว่ามันเป็นทนแล้งทนฝนแล้วก็เป็นนั่นทนน้ำท่วมมันแตกกอดีมันมันมันบ่ตายง่ายนะครับ
อ
แต่ว่าโปืรตีนสูงนำครับ
ม อืมแพงโกลาได้ไปซื้อบ่
บ่ครับ
ไปเอาใส่
โคราชผมก็เอานำแม่เตงแหน่แล้วก็หน้าบ้านตาดวนอยู่หั้นต้นบักพร้าว
อ๋อตะดวนเราปลูกแพงโกลาอยู่ติ
เพิ่นนั่นเอาหญ้ามาแต่เพิ่นมีงัวอยู่พู้นครับบัดนี้เพิ่นเซาเลี้ยงแล้วบัดนี้มันเกิดเกิดนำหน้าบ้านเพิ่นผมก็เลยไปตัด
อ๋อ อืมอยู่นาใหญ่ก็หลายเด้อคันอยากได้ก็ไปตัดเอาโลดกำลังงาม
ครับลำคันแท้บ่ครับ
บ่ยายปลูกตัวล่ะยายปลูกไว้อย่างยี่สิบปีแล้วแพงโกลาอยู่หั่นบ่มีตายอันตะกี้ยายยายอยากอยากเอาหญ้าอื่นอยากเอาอื่นมาปลูกเนาะยายเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดสองรอบสามรอบมันมันก็ยังคือเก่าแหมทิ้งมันบ่ตาย
บ่ตายดอกครับ
มันเป็นเทอมเป็นเทอมขึ้นมาอืมขนาดเอาอันไฟเผาถิ่มแล้วมันก็บ่ตายแต่ว่าหญ้าแพงโกลาทนอีหลีทนทนบ่มีตาย
ผมบ่รู้ว่ากันมันปราบด้วยวิธีใดแต่ว่าผมเห็นเพิ่นเอายานั่นยานี่ฉีดก็บ่เห็นมันตายดี
บ่ตายล่ะยายเอามาหลายยาแล้วเขาว่าดูดซึมดูดหยังยายเอามาลองมันก็รอดคือเก่ามันเป็นหญ้าที่ทนอีหลียายรับประกันเลยเพราะยายเฮ็ดมาหลายที่วิธีแล้วมาที่นี่ช่วงหน้าแล้งเนาะตอนนั้นหน้าแล้งเดือนห้าเมษาแม่นบ่มันแห้งไปเบิดได้ทิ้งนะยายมันสิแห้งไปเบิดที่ปลูกไว้น่ะ
ครับ
เป็นจังซี้เป็นแบบกรอบๆจังซี้ยายก็จัดการเอาไฟสุมเลยแล้วว้ายบ่เหลือฮอดหางฮอดตัวฝนตกมางามกว่าเก่า <laughs> เขียวลิ้นขึ้นลึบๆงามกว่าเก่า
มันบ่มันบ่ได้
อืม
อั่น แบบเป็นพืชแบบปีหนึ่งออกเมล็ดแล้ว
แม่น
งอกใหม่จั่งซี้นะมันเป็นแบบ
แม่น มันเป็นขอบป้องไหม
พันธุ์นำนำนำข้อนำ
เออ
นำต้นเอา
มันสิคล้ายๆหญ้าหวายเนาะซุมนี้มันสิทนเนาะเป็นประเภทหวายน่ะ
แม่นครับ
ตายยากเกิดง่ายตายยากอยู่ได้โดนอยู่ทนได้พร้อมเอาสามตัวสี่ตัวหัวกะมาเอาหัวตะคิดพ้อน้ำเอา
บ่เห็นกันเดะ
<laughs> หัวตะคิดพ้อน้ำ
ผม
เรียกฮะ
สั่งหญ้าในมาฮอดมื้อใดบุนี่
จังมาอีกเด้อ
ครับทดลองจากสามสอบเบิ่งก่อน
โอ้มันเป็นต้นจั่งใดบุเนี่ย
เป็นต้นคือหญ้าแพงโกลาครับแต่ว่ามันลำใหญ่กว่า
อืม
ป้องห่างๆคือคือหญ้าป้องนี่ล่ะแต่ว่าหั้นลำน้อยกว่าหญ้าป้องอยู่
อืมแต่แพงโกลามันเสียอย่างหนึ่งมันมันนานใหญ่มันนั่นแหมมันต้นมันน้อยมันสูงยากจั่งซี้นะยายว่านะแต่ว่าคันถูกน้ำถูกฝนจั่งซี้มันก็สูงดีอยู่ช่วงหน้าฝนนี่มันสูงไวอยู่
มัน
แต่ช่วงหน้า
บ่ถ้าถ้าจงไว้ประมาณสามสิบมื้อหรือสี่สิบห้ามื้อแล้วก็ตัดเที่ยหนึ่งอะมัน
ต้อง
จ้ะ
จะพอดี
จ้ะ
มันจะบ่ล้ม
แม่นครับ
แม่น
ถ้าตัดแล้วเอาปุ๋ยใส่แล้วก็สามสิบหรือสี่สิบห้ามื้อตัดนี่แม่นครับพอดี
จ้ะ
แต่เราบ่ได้เฮ็ดหยังเด้มันเลยเป็นเครือ ลามไปทั่ว
ของใหญ่ก็เป็นเทอมเป็นเทอมอยู่
แม่นครับมันปล่อยโดนๆมันก็สิซ้อนกันขึ้น
อืมซ่อนขึ้นเป็นเทอมเนี้ยย่านตะงูหลับอยู่เนี่ยหันแต่ว่าทนนี่หลีข้างไหนก็บ่ตายเอาไปมาก็เลยเอ้าให้มันงามซื่อหันล่ะ
พอไม่หันละ
ปล่อยไว้หันล่ะ
ลำที่แกงซั่นตัดตัดก้อนเนาะ
แม่น
เฮ็ดแหน่
เพิ่นก็ไปขอหลายอยู่เด้ถ้ามันนนหลังขอไปปลูกกับหลายคนอยู่
มันหนาแน่นกว่ากันนะ
แม่น
คันตัดแล้วหอบหนึ่งหอบแบกใส่กันง่ายๆส่ำหญ้ารูซี่นี่หนักกว่าหญ้ารูซี่เดะ
อืม
ความความหนาแน่นมันต่างกันอยู่
บัดนี้ยายให้เพิ่นไปกลนเนาะยายยายอยากให้มันนั่นอยากให้มันบ่มีจังซี่แหมให้เพิ่นไปกลนก้นถอนรากถอนโคนทิ้งเอ้ยช่วงหน้าแล้งคือบ่มีหยังเลยนาใหญ่แบบว่าแปลนนี่เหลียก้นออกเบิดบัดนี้พอฝนมาเท่านั้นล่ะงามกว่าเก่า <laughs> จะขึ้นมาได้จังได๋งามกว่าเก่าอีกบัดเนี่ย
มันสิมีรากฝอยรากอย่างนี้ล่ะมันสิมีลำอย่างที่ว่ามันหลบอยู่ในดินไหม
อืม แพงกว่าลาเป็นอย่างที่ทนอีหลีปลูกง่ายติดไว้ตายยากไนโตรเจนก็สูงโปรตีนก็หลายสำหรับตะกี้เพราะยายเลี้ยงงัวนั่นแหมงัวบาซินบามันเนาะเพิ่นว่างัวกินแล้วน้ำหนักโตมันสิดีอันเนื้อมันสิหลายสินะก็เลยซื้อพากันมาปลูกซื้อแพงตะกี้นี่กิโลนึงนี่โอ้ยบ่แม่นถูกๆสมัยตะกี้สองหญ้าสามหญ้าเอาก็ดีแล้วล่ะเนาะเฮาสิได้มีพื้นที่ในการเลี้ยงควายหลายๆเอา <laughs> มาเลี้ยงควายแม่เจ๊บอกเจ๊ซื้อควายเลี้ยงอยู่บ่ฉันว่าฉันยังจะลำบากปะนะ <laughs> โอ้ซุ่มหนึ่งกับมาอีกแล้วโอ้มาอีกสองตัวติเนาะซุ่มหนึ่งสิไปแล้วซุ่มหนึ่งสิมาเอาบัดเนี่ยซุ่มสีชมพูสิขึ้นแล้วมาพร้อมๆกันเอาไล่กันลงน้ำกับเปลี่ยนมันเนี่ยพระวัดจ้าเขาไปถ่าควายขึ้นน้ำบ่ไปเด็กๆไปอาบน้ำแล้วก็ไปเข้าคอกนอนอาบน้ำสบายตัวแล้วสบายตัวแล้วพี่น้องจ้า
อืมอืม
เนาะ <laughs> ทันกับทันเอา
ฮะจังหวะนี่ <laughs> อันตื่นนี่
เอา
เอาเอา
ไปลูกหลาไปไปไป
เบิ่งหน้ามันเนี่ยเบิ่งหน้าควายตัวนี้
เอาไปอันตีน้อยแล้วนะ
นอนน้ำต้องโดน
ตีน้อย ตีน้อยตีใหญ่ตัวน่ะ
นอนนอนน้ำต้องโดนหน้าดำคือเก่า
ตีเล็กตีใหญ่ <laughs> ไปคอยไปลูกหละเบิ้งรถเบิ้งร้านนะเด้อ
โอ้ยมันลากใบตาลมาโซ่
<laughs> มันตื่นนั่นแล้วตื่นตื่นเพียงไล่มัน <laughs> พี่น้องจ้า วันนี้พี่แหลมมี่ก็ต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อจ้าพาพี่น้องมาเลี้ยงควายแล้วก็ชมธรรมศาสตร์บ้านเฮาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่แหลมมี่ก็ต้องลาพี่น้องไปก่อนนะจ้าเด้อมือใหม่มือหน้ามาพ้อกันคือเก่าจ้า ESan review จ้าพี่น้องจ้า ความสุขสำบายจากนี้กับพี่น้องสมุทรสุขคนจ้าสวัสดีจ้า เข้าคอกแล้วค่ำแล้ว